สวัสดีครับเพื่อนๆนี่เราจะผัด
หอยทรายแม่น้ำนะครับ
โลละ10โลละ40 บาท ผัดใส่นี่เลย พริกแห้งกระเทียมตำง่ายๆ ติดไฟตั้งกระทะใส่น้ำมัน ไม่ต้องเยอะน้ำมัน
มาครับเดี๋ยวเรามาผัดกันเลยนะครับ เดี๋ยวเอาพริกแห้งกับกระเทียมใส่ไปเลย เรามาผัดพริกกับกระเทียมให้หอมก่อนเลยนะครับ
ผัดให้หอม
จังหวะนี้ไม่รอแล้วใส่ไปเลย ใส่หอยลงไปผัดเลย หอยทรายครับหอยทราย
ผัดให้เข้ากัน ใส่เครื่องไปเลย น้ำมันหอย วัดปรุงรส ชูรส ผงกุ้งปิ้ง ต้องใส่น้ำนะ น้ำมันหอยก็ออกนี่ ปลานิด ที่ผัดเข้าไปนะครับ เป็นไงเนื้อขาวขาว เนื้อขาว ผัดเข้าไปผัดเข้าไป แล้วใส่นี่เลย
เมื่อหอยอ้าดีแล้วเราก็ใส่ใบโหระพาครับ
โหระพาใส่เข้าไป
ใส่เยอะๆจะได้หอมๆ
ใส่แล้วก็คน โคเลโคเล หอมมาก
เป็นไงครับสีสันน่ากินไหมครับ เดี๋ยวจะตักให้ดูนะครับโอ้โห
เป็นไง
น่ากินไหมล่ะครับ
สุดยอด
กินกับข้าวสวยร้อนๆสุดยอดเลยครับ
ตักใส่ชามเลยตอนนี้ เสร็จแล้วครับท่านผู้ชม เป็นไง
เป็นยังไงมั่งครับหอยทรายผัดพริกแห้ง น่ากินไหมครับ
แซ่บๆเนื้อหอยหวานหวานหอย
ทราย
ผัดพริกแห้ง